คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ 109/365 ทุกบทที่ผ่านมา เราขอให้คลีนขยะ ขาวสะอาดอภัยให้และรับ และเป็นบวก การขอเนี้ยมันยากไปสำหรับเราหลายคนที่จะทำที่รู้สึกว่าที่ขอเนี่ยมันยากจัง มันทำไม่ได้เลย บางคนก็ทำบ้างลืมบ้าง นั่นเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน โลกนี้ทุกคนไม่มีใครพิเศษไปกว่าใคร ตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์มีสองขา เดินดินได้เดินบนน้ำไม่ได้ ยังไงก็เรียกว่าคน คำว่าคนคือทุกคนเกิดมาด้วยเป้าหมายเดียวกัน ภายใต้แผนการของเบื้องบนเช่นกัน นั่นคือการเกิดมาเพื่อตื่นรู้และหลุดพ้นเพื่อขจัดขยะที่อยู่ภายใน มันไม่มีหรอกที่ใครจะอยู่ในสภาวะพิเศษไปกว่าใคร ยังไงทุกคนก็จะได้เผชิญเส้นทางการตื่นรู้และหลุดพ้นของตนเองทั้งสิ้น ทุกคนมีทุกข์เป็นของตนเองทั้งสิ้น แม้กระทั่งพระหรือคนที่ไปสันโดษในรูปฟอร์มไหนก็ตาม บทนี้พูดถึงความจริง พูดถึงความยากในการเข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตอย่างแท้จริง ที่โลกใบนี้เขาอยากให้เราทำด้วยตัวของเราเอง พอมันยาก บทนี้ก็เลยบอกว่า งั้นเอาวิธีที่ง่ายไป เอาอย่างนี้แล้วกัน ขอแค่เริ่มต้นที่ความเชื่อ เอาแค่เชื่อพอ เชื่อไหม ไม่ต้องทำ อย่าเพิ่งทำ แค่เชื่อ เมื่อเชื่อในพระเจ้าก็เข้าไปพักอยู่ในบ้านของพระผู้เป็นเจ้าซะ เข้าไปพักอยู่ในบ้านของเบื้องบน และโลกใบนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านของเบื้องบน เมื่อเราอยู่ในบ้านของเบื้องบน ไปอยู่บ้านไหน เราก็เข้าเมืองตาหลิ่ว หลิ่วตาตาม ทำตามสิ่งที่บ้านหลังนั้น เจ้าบ้านหลังนั้น เขาดำเนินไปยังไง เราก็ทำตามนั้นแหละ เขาว่าไง เราก็ว่างั้น ในส่วนของความเชื่อและการเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามนี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rest in God เราไปอยู่บ้านไหนก็ให้เราเป็นแบบนั้น ไปนอนในบ้านของเบื้องบน โลกใบนี้ คือบ้านของเบื้องบน เราก็นอนเฉยๆ เพราะว่าบ้านของเบื้องบน มั่งคั่ง ร่ำรวย มีทุกอย่างประเคนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราแค่หยิบมาใช้ตักข้าวใส่ปาก ทำแค่นี้ค่ะ Rest in God.